อันนี้ให้ดูก่อน นี่อยู่ตรงนี้เลย สุดนี่เลย ตัดมาถึงตรงนี้แล้วหยุด อาจจะเป็นเพราะว่ากรรไกรของคุณพี่เขา มันปากสั้นด้วยอะค่ะ ในกล้องเห็นอยู่เนาะ คราวนี้ช่างตัดแล้วนะคะ ช่างจะค่อยๆตัดให้นะ นิดนึงนะคะ เรามากันเกินครึ่งทางแล้วค่ะ นิดนึงนะคะ 10% เสร็จค่ะ โอเค เก่งมาก เสร็จแล้วเหลือเอาออกค่ะ
ชิม
อยากพักหรือว่าอยากเอาออกเลย
เอาเลย
ได้ <laughs> ได้เลยค่ะ เก่งมากๆเลย นิดนึงนะคะ ช่างเขาหาตำแหน่งหน่อยได้ตำแหน่งแล้วค่ะ นับ 1 2 3 ปึ๊บ โอเค ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันใหญ่มากลูก
ใหญ่ดิ
<laughs> มาดู
อันนี้ดูได้ลูก
โอ้ยเก็บไว้เลยนะเนี่ย
เก็บไว้ได้เหรอคะ
เอาก่อน
โอ้มันเริ่มเลย
มาเริ่มเลย มาดูกัน ถ้าวัดกับนิ้วก้อย
ป้า ใหญ่กว่านิ้วก้อยอีก
วัดกับนิ้วนาง นี่คือใหญ่กว่านะคะ
มีคลิปเป็นของตัวเอง
<laughs> มีคลิปเป็นของตัวเอง
ของคนอื่นมันเป็นบางๆเอง
ของคนอื่นบางคนก็เป็นบางๆค่ะ บางคนก็เป็นหนาๆอันนี้
ป้า ใหญ่มาก
ไม่เหมือนกัน
โอ้อันนี้ เก็บ
<laughs> นิดนึงนะคะ
ไปก็ต้องทาแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะเออ
เหมือนกับ อะไรนะคะ
ว่าเออทายาเหลืองได้ไหมคะถ้าเวลา
ยาเหลือง ยาเหลืองที่ทา
ใช่
หายใจ
เบตาดีนเหรอลูก
เบตาดีน
อ๋อ เบตาดีน โพวิดีน ถ้าอยากทาก็ทาได้ แต่ว่าจริงๆแล้วแผลเราอะอยากให้แห้งค่ะ แค่แห้งก็โอเคแล้ว เรามียาทาให้ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อ ของยาหยุดเลือดของเวียดนาม ยาฆ่าเชื้อของรัสเซีย แล้วก็เป็น first aid ของอเมริกา เราทาให้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นยาอยู่ที่นี่ support ให้หมดแล้ว อยู่ที่นู่นก็ไปแค่ล้างน้ำเกลือ กลับบ้านไปล้างน้ำเกลือแล้วก็รีดแห้งๆก็พอ เดี๋ยวอิงวัดให้นะ
โหใหญ่มาก
นี่เลย
บอกเลยว่ามันใหญ่มาก
โอเค ค่อยกลับไปดูคลิป